เป็นการแข่งขัน การประกวดในกิจกรรมฉะ-สัตตมาสสุนทรภู่เมื่อวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ฉะ-สัตตมาสร่วมรำลึกครูกลอนสุนทรภู่และก็สืบสานวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับลำดับแรกเป็นการแข่งขันคัดลายมือในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงวชรพรอดิเรก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงกุลปริยากุคำอู รางวัลชนะเลิศนะครับแข่งขันคัดลายมือระดับม.ต้น เป็นเด็กหญิงณัฐธรรมชีวเศรษฐธรรมนะครับวันนี้ก็ลาเช่นกันนะครับ ส่วน การแข่งขันคัดลายมือในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวชมพูนุชสิริรส รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวปริยาพรคดเขื่อน รางวัลชนะเลิศ แข่งขันคัดลายมือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนางสาวชุติการลีลาอุดมลิปิ ผลการแข่งขันอ่านฟังเสียงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงณัฐธรรมชีวเศรษฐธรรม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงวรวลันซื่อสิริสวัสดิ์ รางวัลชนะเลิศอ่านฟังเสียงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเด็กหญิงจารุพรนวลปิด การแข่งขันอ่านฟังเสียงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวจิรพิญญาปักกาเวสา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวชลิดาทิวสะแก้ว รางวัลชนะเลิศมีสองคนนะครับนางสาวการกมลโชติการและนางสาวปานชนกจงสิริเข้าไปทีละคนลูก คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยครับ แต่งคำประพันธ์เตรียมพร้อมนะลูก การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงกวินทิตาอนามบุตร เด็กหญิงรุจิสยารุ่งรวยทรัพย์ เด็กหญิงชยานิตอนุตรอังกูล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงวรวลันซื่อสิริสวัสดิ์ เด็กหญิงจีดาภาปทุมมนากุล เด็กหญิงมนัสวรรณสุหา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันแต่งคำประพันธ์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ เด็กหญิงสุวีราแก่นอากาศ เด็กหญิงวิบารณินมุ้ยมา เด็กชายวรเมธปริตตอาชีวะ และรายการสุดท้ายในวันนี้นะครับการแข่งขันแต่งคำประพันธ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวจุฑารัตน์ภูศรีโสม นางสาวเพชรรดาเพิดภูเขียว นางสาวเบญญาภาบุตรศรีภูมิ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวเอวิกาเจริญชัย นายกฤติเดชเพชรภูกันดาร นางสาวสุภพิชชาวงอินจันทร์ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนายณัฐกรเลาหวณิช นายสุพนัทรุจิเกียรติกำจร นางสาวธมนวันสุขเกษม
กิจกรรมวันสุนทรภู่ก็แสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้รับรางวัล ในหลาย ๆ ประเภทนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวสำหรับกิจกรรมนี้ ก็สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถในนามโรงเรียน อยากจะเชิญชวนนักเรียนพัฒนาต่อในเรื่องของภาษาไทย นะครับอย่างยุคทุกวันนี้หนูใช้ เอ ไอ ใช้อยู่กับนิ้วบางคนเขียนเขียนไม่ไม่ไม่คล่องเขียนไม่สะดวก อีกอย่างที่ครูได้สัมผัส เรื่องของการรับฟังและพูด นักเรียนไม่ได้พูดนักเรียนมีแต่อยู่อยู่หน้าจอ เพราะฉะนั้นการพูดในบางคนในการประมวลผลและสื่อสารทางคำพูดเนี่ยมันก็ก็เปลี่ยนไปอันนี้ยืนยันด้วยตนเองที่สัมผัสกับนักเรียนที่เราออนไลน์กันมาสองปี เพราะฉะนั้นเรียนทางกลุ่มสาระภาษาไทย ต้องขอบคุณที่ได้ตระหนักถึงโครงการนี้และก็กิจกรรมของวันสุนทรภู่วันก็อยากจะให้นักเรียนได้ได้สานต่อได้พัฒนาหาคนที่แต่งคำประพันธ์คนที่อ่านออกเสียงนะคนที่คัดลายมือและหลายๆรายการนะครับก็ยินดีแล้วก็ให้ให้พัฒนาต่อไป นะครับ ก็ในนามโรงเรียนเชิญชวนนักเรียน คนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตรงนี้และที่ยังไม่ได้รับรางวัล เรามีเวทีกิจกรรมเยอะแยะก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันแล้วก็ทุกคนอยู่ตรงนี้ที่ได้รับรางวัลแล้วให้พัฒนาต่อและเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนอื่นๆเนาะครับขอบคุณครับขอให้โชคดีทุกคนครับ